เปิดหน้าสดเห็นแล้วตะลึงของริชชี่ อรเณศรอดไม่รอดส่องด่วน กรรมการอึ้งหน้าสดเป็นงี้ เป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส มีผลงานเรื่องแรกคือ ภาพยนตร์คู่กรรมรับบทเป็นอังสุมาลินแสดงคู่กับณเดชน์ คูกิมิยะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของสุภชัยศรีวิจิตรและเป็นที่ทราบกันดีว่าริชชี่นอกจากจะมีฝีมือเรื่องการแสดงแล้วยังเก่งเรื่องกีฬาโดยเฉพาะแบดมินตัน ล่าสุด 12 เมษายนริชชี่ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง หลังจากที่มีเหงื่อท่วมหลังตีแบดเสร็จโชว์หน้าสดแถมใช้กล้องสดถ่ายภาพ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหน้าใส หน้าสดเพียบ และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com ได้นำเซตภาพนั้นมาให้ได้รับชมกันด้วย